ฮุกขวาแต่มันล็อกมันยกสองแต่มันรอฮุกขวาอย่างเดียวเลยว่ามันยังไงมันก็ต้องออกขวามา
ไทยเป็นไงบ้างวันนี้ตามคาดไหม
ครับครับ
เราไปทำอะไรเขาก่อนเนี่ย
ศอกหมัดครับแล้ว ลงไปนับแล้วก็ มายกสองมาก็รอฮุบเลยครับ
ก็คือฟันศอกเขาก่อนไหม
วันศอกครับแตกเลยครับ
แตกตั้งแต่ยกแรกเลย
ครับ
คิดว่าวันนี้ตามเกมที่เราวางไว้ไหม
ตั้งไว้ครับว่าจะไม่เกินยกสามครับในใจครับ
ก็คือตั้งเป้าไว้เลย
ครับ
คิดว่าเกมจะจบเร็วขนาดนี้ไหมเนี่ย
ก็ คิดครับก็ดูเทปเขาว่าไม่น่ากลัวเท่าไหร่ว่า ครับ
ได้อาชีพเท่าไหร่ไฟต์นี้จากสจ
ต้องรอดูลูกพี่ครับว่าเขาให้เท่าไหร่ครับ
ก็ สองไฟต์เข้ารอบเรียบร้อย
ครับ
นะบอกอะไรแฟนมวยหน่อย
ฝากแฟนมวยแล้วก็ FC ไทยครับวันนี้ทำสำเร็จแล้วครับไฟต์หน้าจะทำให้ดีกว่านี้ครับ
ฝากเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ส่งแรงใจแรงเชียร์ ฝากให้ไทยด้วยครับให้ถึงแชมป์ครับ
ครับอ่ะแฟนมวยถามเรามาเมื่อคืนเป็นไงบ้างนิดนึงไหนๆก็ได้คุยแล้ว
เมื่อคืนแพ้พี่รถเหล็กครับ
เป็นไงบ้างครับ
ก็ยอมรับฝีมือแกครับ แข็งครับแกร่งมากครับถือว่า เมื่อวานแกมาร่างกายดีมากครับแกร่งครับ แกโดนหลายทีนะแต่ไม่มียุบไม่มีหย่อนเลยครับก็ยอมรับครับว่าแก เก่งจริงครับ
แล้วสำหรับเราแล้วโปรแกรมไฟต์ต่อไปมีขึ้นไว้อย่างครับหรือว่า
ก็ต้องรอทางวันครับ
ก็คือวันอย่างเดียวเลยตอนนี้
ใช่ครับก็รอทางวันก่อนครับ
กุหลาบดำฝากอะไรแฟนมวยที่ให้กำลังใจเรามาครับ
ก็ฝากพี่น้องแฟนมวยแล้วก็ FC กุหลาบดำทุกคนนะครับฝากเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมด้วยครับจะสู้ต่อไปครับจะทำให้ดีที่สุด
ครับผมเป็นกำลังใจให้ครับขอบคุณมากครับน้อง
เดี๋ยวสัมภาษณ์ต่างหากเลย
ไปสายเข้าเลยนะ ไปสายเข้าเลยไปสาย ไปสายเลยไปสาย เอามาแล้ว โอ้แต่ ย้อนเอาไปจากตรงนี้แหละพี่ย้อนเอาไปจากตรงนี้
นาคีเป็นไงไฟนี้
ขยันนิดเดียวยุ่งเลยราคาแม่ง
แหมทำมาดีตลอด3ยกปลายยก4เป็นไรครับ
นิดเดียวตีมาเหมายกเนี่ยมันก็ผ่อนได้เอาไว้
หมดไหมไฟนี้ ไม่หมดใช่ไหม เกิดอะไรขึ้นช่วงปลายยก4เรา
บัตรมวยอยู่ในกระเป๋า
มาถอยนิดนึงครับ
ไปโดนอะไรช็อตอะไรไหม
ไม่ครับไม่ครับ
ไม่ได้โดนใช่ไหม แล้วก็คิดว่าวันนี้รูปเกมเราเป็นไง
ก็ยัง ไม่ดีเท่าไหร่ครับ
ไม่ดีเท่าไหร่
ต้องกลับมาแก้ไขครับ
ต้องกลับไปอ่ะยี่หมาน้อยวันนี้ครับเป็นไงบ้างครับวันนี้นาคี
ครับก็ ชกมาตามเกมได้มาตลอดนะครับ แต่ว่าปลายยก4มา มันมีลูกตกใจนะครับ
อ่า
เนี่ยครับที่เขาเรียกว่ากระดูกมวยนะครับแล้วเราก็ต้องกลับไปแก้ไขกันอีกครับ
ครับ
แต่ว่าโอเคแล้วครับ วันนี้เราสอบผ่านสั่งให้เดินตั้งแต่ยก1ยก2ก็เขาก็ทำตามนะครับ
ครับ
วันนี้ถือว่ามาเสียตรงปลายยก4นิดเดียวนะครับ แต่ว่าก็จะต้องเอาตรงเนี้ยไปแก้ไขครับ
ครับ
แต่วันนี้ก็ดีใจครับที่เรา ผ่านรอบแรกไปได้ครับ
อ่ะนาคีบอกอะไรแฟนมวยหน่อยวันนี้ผ่านแล้ว
ครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับไฟต์ต่อไปจะทำให้ดีกว่านี้ครับ
โอเคครับผม